แหล่งบริการทางด้านการเงินที่เขาก่อตั้งเป็นบริษัทมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับแหล่งบริการสินเชื่อที่เริ่มต้นด้วยกลุ่ม แพตโตกรุ๊ป หรือบริษัทเอเชียเวลพลัส เขาให้บริการสินเชื่ออยู่สองประเภท สินเชื่อนาโน แล้วก็สินเชื่อบุคคล โดยเขาจะมีเงื่อนไขเดียวกันเลยทั้งสองสินเชื่อ เงื่อนไขนั้นจะยากง่ายแค่ไหน เห็นบอกว่ากู้ง่าย เดี๋ยวมาเช็คกันสักหน่อย บริษัทเวลพลัสเนี่ยเขาก็มอบสิทธิพิเศษ ฟรีถึงหกรายการกับผู้ที่สมัครขอสินเชื่อ เพื่อเป็นการตอบแทนลูกค้า ขอแค่คุณมีอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี มีรายได้ที่ เก้าพัน บาท อายุงาน หก เดือน โดยวงเงินที่ให้เนี่ยเริ่มกู้ได้ที่ สองหมื่น บาท แล้วก็อนุมัติได้จริงเนี่ยไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ ไม่ต้องค้ำด้วย ผ่อนเริ่มต้นที่ สองพัน บาทต่อเดือน ดอกเบี้ยก็ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็เป็นดอกที่แพงเป็นปกติอยู่แล้ว อยากจะขอสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อนาโนหรือสินเชื่อบุคคล ก็ใช้เงื่อนไขเดียวกันเท่านั้น กู้ง่ายๆก็แค่กรอกใบสมัคร รอเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ แล้วก็ยื่นเอกสารที่สาขา ง่ายมากๆ แต่ในความง่ายก็แฝงมาด้วยความยากอีกสักนิดนึง เงื่อนไขที่ว่าต้องมีรายได้ เก้าพัน บาทนั้น เขาก็จะให้สิทธิ์แค่พนักงานบริษัทแพทโก้ ส่วนคนทำงานทั่วไปแบบเราๆเนี่ย จะต้องมีรายได้ที่ สองหมื่น บาทขึ้นไป มันก็แอบแรงไปนิด เช็คบูโรไหมจะบอกว่าเขาก็ดูประกอบกับเอกสารอื่นๆ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าวงเงินของตัวเองเท่าไหร่นี่ก็สามารถจะคำนวณสินเชื่อของตัวเองได้ในเว็บไซต์ หรือถ้าหากว่าไม่ได้ติดอะไรมากแล้วก็สามารถสมัครออนไลน์ได้เลย หรือจะโทรไปสอบถามก่อน เอาให้ชัวร์เอาให้แน่นแล้วก็ค่อยตัดสินใจกันก็ได้